ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ก็วันอังคารที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับมื้อนี้ยี่สิบสี่ธันวาคม หกเจ็ดนะครับ กับบรรยากาศอยู่สวนยางคือเก่านะครับ อันนี้ก็มากรีดไว้แต่เช้านะครับนี่ บ่ทันได้หยอดน้ำกรด อันนั้นมันเต็มถ้วยนะครับเราก็แกะออก อันนี้ก็ กรีดใส่มื้อเช้านะครับ มันลมแรงนะครับยางก็ ไหลคราวเดียวก็เบิดนะครับนี่ มันลมหนาวแรง แห้งแล้ว ก็ได้หน่อยหนึ่งนะครับ บางมื้อมันก็ไหลดีนะครับถ้ามื้อมันหนาวแต่ว่าบ่ลม ต้นนี้ก็ต้นใหญ่นะครับก็ได้ก้อนหนึ่ง เต็มถ้วยแล้วก็ กรีดใส่ใหม่ก็ได้อยู่ หน่อยหนึ่งนะครับ ต้นนี้ถ้วยใหญ่นะครับเต็มดี มาเบิ่งต้นนี้นะครับต้น ต้นไฮไลท์นะครับเพราะว่าต้นมันใหญ่ ได้ สองก้อนนะครับสองถ้วย อันนี้ก็เกือบเต็มนะครับ ต้นใหญ่นะครับตัวนี้ รอบหน้าต้องได้แบ่งสี่หน้านะครับใหญ่ ปะปนกันไปนะครับต้นน้อยก็บ่ทันเต็ม เช้านี้มีที่หานะครับ ถ้วยนี้คือแตกเนาะ มันลมแรงนะครับมันก็ เซาไหลไว ต้นใหญ่มันก็ออกหลายนะครับ ได้ส่ำมื้อละส่ำนี้ก็ถือว่าหลายนะครับนี่มีดหนึ่ง ถ้าบ่ได้บ่ได้ทายานะครับมันก็ส่ำนี้ถือว่าหลายอยู่ หน้าหนาวเราบ่ได้ทานะครับ ปีนี้ทายา สองเดือนเทื่อทาสองเทื่อนะครับ ช่วงนี้บ่ได้ทานะครับให้งดเลย ต้นนี้เต็มพอดีนะครับ บางต้นก็ได้จกออก บางต้นก็พอดีนะครับ บางต้นมันก็เป็นต้นหน้ายางตายนะครับ ตายหนึ่งหลายต้นอยู่ กรีดจั่งใดก็บ่ออกนะครับ ต้นนี้ก็ตายนะครับนี่บ่มียางเลย ต้นนี้ก็บ่ออกนะครับ ก็เลยมากรีดข้างบนนะครับ ไล่กรีดข้างบน กรีดลงล่างบ่ออกพอหม้องนะครับ ยางอยู่นี่สามไร่นะครับ ก็สองร้อยกว่าต้น สามไร่กว่านะครับ ต้นนี้ก็ออกหลายนะครับ ต้นในทาง ต้นใหญ่ เปลือกมันแตกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ จะได้เก็บขายมื้อนี้นะครับ จักหน่อยก็หยอดน้ำกรด ต้นใหญ่ก็ไหลดีนะครับ ต้นใหญ่กรีดก็งามดีครับ หน้าเรียบดี ยางบ่ได้ทายานะครับ หน้ามันจะขาวนะครับช่วงนี้ สังเกตง่ายๆหน้ายางขาว ยางบ่ได้ทายานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับยาง สามร้อยต้นนะครับ มาอัปเดตมาเบิ่ง ช่วงหน้าหนาว ไหลดีนะครับ ต้นนี้ก็ยังไหลอยู่ ยางกับต้นบ่สมบูรณ์ปานใดนะครับบ่ได้ใหญ่เสมอกัน ต้นน้อยต้นใหญ่ปะปนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับฝากติดตามนะครับบ้านไร่ภักดีวิถีไทบ้านนะครับ เกี่ยวกับเกษตร มาถ่าย สวนยางนะครับช่วงนี้ก็ยางมีมันนะครับ มันบ่ทันได้ถอนก็เลยบ่ทันได้พาไปเบิ่งนะครับ ช่วงนี้ก็เบิ่งกรีดยางไว้ก่อนนะครับ ฝากติดตามนะครับ วันนี้ก็ไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ